การโกหกเป็นวิธีการของคนอ่อนแอครับ แต่การพูดความจริงเป็นวิธีการของคนที่จิตใจเข้มแข็ง หลักการเข้มแข็ง แม้ว่าการพูดความจริงจะไม่ได้ส่งผลดีให้กับเขาในตอนแรก แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ เลือกพูดความจริง
CGN Thai.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life รายการที่จะนำให้ท่านนั้นมีความรู้ในพระวจนะ รักพระวจนะ และนำพระวจนะไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องครับ กับผมปราชญาวิสุทธิยานะครับ วันนี้เราจะศึกษาพระวจนะพระเจ้าในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์ บทที่ 22 ในข้อที่ 13 ไปจนถึงข้อที่ 28 ครับ
1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 22 ข้อ 13 ถึง 28
และผู้สื่อสารที่ไปเรียกมีคายาได้บอกท่านว่านี่แน่ถ้อยคำของบรรดาผู้เผยพระวจนะก็พูดสิ่งที่เป็นมงคลแก่พระราชาเป็นเสียงเดียวกันขอให้ถ้อยคำของท่านเหมือนอย่างถ้อยคำของคนหนึ่งในพวกนั้นและพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล แต่มีคายาตอบว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่อย่างไรพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าอย่างไรข้าพเจ้าจะพูดอย่างนั้นและเมื่อท่านมาเฝ้าพระราชาพระราชาตรัสถามท่านว่ามีคายาควรที่พวกเราจะไปตีราโมทกิเลอาดหรือไม่ หรือพวกเราควรล้มเลิกและท่านทูลตอบพระองค์ว่าขอเชิญเสด็จขึ้นไปและมีชัยชนะพระยาเวห์จะทรงมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระราชาแต่พระราชาตรัสกับท่านว่าเราได้ให้เจ้าปฏิญาณกี่ครั้งแล้วว่าเจ้าจะพูดกับเราแต่ความจริงในพระนามของพระยาเวห์และท่านก็ทูลว่าข้าพระบาทได้เห็นคนอิสราเอลทั้งหมดกระจัดกระจายอยู่บนภูเขาเหมือนแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงและพระยาเวห์ตรัสว่าคนเหล่านี้ไม่มีนายให้พวกเขาต่างกลับไปยังบ้านของตนโดยสวัสดิภาพเถิด พระราชาแห่งอิสราเอลจึงตรัสกับเยโฮชาฟัตว่าเราบอกท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าเขาจะไม่พยากรณ์เรื่องดีเกี่ยวกับเราเลยมีแต่เรื่องร้ายเท่านั้นและมีคายาทูลว่าฉะนั้นขอทรงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ข้าพระบาทได้เห็นพระยาเวห์ประทับบนพระที่นั่งของพระองค์และบริวารทั้งหมดแห่งฟ้าสวรรค์ยืนข้างๆพระองค์ทั้งทางข้างขวาและข้างซ้ายพระหัตถ์และพระยาเวห์ตรัสว่าใครจะชักนำอาหับให้ขึ้นไปและล้มลงที่ราโมทกิเลอาด บ้างก็ทูลอย่างนี้บ้างก็ทูลอย่างนั้นแล้วมีวิญญาณหนึ่งออกมายืนเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ทูลว่าข้าพระองค์เองจะชักนำเขาและพระยาเวห์ตรัสกับมันว่าจะทำอย่างไรและมันทูลว่าข้าพระองค์จะออกไปและจะเป็นวิญญาณมุสาอยู่ในปากของผู้เผยพระวจนะทุกคนของเขา และพระองค์ตรัสว่าเจ้าไปชักนำเขาได้และเจ้าจะทำสำเร็จ จงไปทำตามนั้นเถิด ฉะนั้นดูสิพระยาเวห์ทรงใส่วิญญาณมุสาในปากของผู้เผยพระวจนะทั้งหมดนี้ของฝ่าพระบาทพระยาเวห์ได้ตรัสเรื่องร้ายเกี่ยวกับฝ่าพระบาทแล้วเสเดคียาบุตรเคนาอานาเข้ามาใกล้และตบแก้มมีคายาพูดว่าพระวิญญาณของพระยาเวห์ไปจากข้าพูดกับเจ้าได้อย่างไรและมีคายาตอบว่านี่แน่เจ้าจะเห็นในวันนั้น เมื่อเจ้าเข้าไปซ่อนตัวในห้องชั้นใน และพระราชาแห่งอิสราเอลตรัสว่าจงจับมีคายาและส่งเขากลับไปให้อาโมนผู้ว่าราชการเมืองและโยอาชพระราชโอรส และบอกว่าพระราชาตรัสดังนี้ว่าเอาคนนี้ไปจำคุกไว้ให้อาหารกับน้ำอย่างจำกัดจนกว่าเราจะมาโดยสวัสดิภาพและมีคายาทูลว่าถ้าฝ่าพระบาทเสด็จกลับมาโดยสวัสดิภาพได้จริงๆพระยาเวห์ก็ไม่ได้ตรัสผ่านข้าพระบาทและท่านกล่าวว่าประชาชนทั้งสิ้นเอ๋ยจงฟังเถิด
ในพระวจนะตอนนี้มีคายาก็ได้เดินทางมาแล้วก็ที่จะตอบว่าจะไปรบหรือไม่ไปรบระหว่าง กองทัพทั้งสองกองทัพของฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ที่จะไปยึดลาโมดกิเลอาดจากประเทศซีเรียครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยถ้าเราอ่านแล้วก็จะเป็นตอนที่เราอาจจะขำๆหน่อยนะครับ มีคายาเนี่ยเป็นคนที่ผมเชื่อว่าเป็นคนที่มีความกล้า แล้วก็ออกจะ บ้าบิ่นสักนิดหน่อยนะครับถ้าเราสังเกตนะครับพอเวลาที่ท่านมาเนี่ย มีคนไปบอกท่านบอกว่าขอให้ท่านพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลในข้อ13นะครับเพราะว่ามีคนมาพูด แล้วเนี่ย400คนเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันว่าไปรบเถอะขอให้ถ้อยคำของท่านก็เหมือนอย่างถ้อยคำของคนหนึ่งในพวกนั้นและพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลแม่เราจะฟังเขาเรียกว่าอะไรนะคำของพระเจ้าว่าตรัสว่าอย่างไรแต่มีการ บังคับไว้แล้วนะครับว่าให้เป็นไปในทางเดียวกันกับคนอื่น ทีนี้คนจริงเนี่ยเขาไม่จะฟังหรือไม่ฟังจะเชื่อในคำเหล่านี้หรือเปล่า ข้อ14มีคายาจึงบอกว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่อย่างไร พระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าอย่างไรข้าพเจ้าจะพูดอย่างนั้นเนี่ยแหละครับความเป็นคนจริงและคนกล้า พระเจ้าบอกยังไงก็จะพูดอย่างนั้นถ้าไม่ได้บอกว่าเหมือนกับพวก400คนก็จะไม่พูดแบบนั้นนี่คือความหมายนะครับในข้อที่15เนี่ย เวลาที่มาเฝ้าพระราชาก็คิดว่าตัวของมีคายาเนี่ยก็คงจะรู้จักอาหับเป็นอย่างดีแล้วก็ อาหับก็คงจะไม่เคยชอบหน้าเขาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใช้คำว่าเกลียดเลยทีเดียวนะครับทีนี้ ท่านก็เลยพูดอย่างนี้ก่อนเลยว่า มีคำถามบอกว่าควรที่พวกเราจะไปตีราโมทกิเลอาดหรือไม่หรือพวกเราควรจะล้มเลิกท่านก็ทูลตอบว่าขอเชิญเสด็จขึ้นไปและมีชัยชนะพระยาเวห์จะทรงมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระราชาอันนี้ไม่จริงใช่ไหมครับแล้วก็พระเจ้าไม่ได้ตรัสแบบนั้นแต่เมื่อกี้สักครู่หนึ่งเนี่ยมีคนบอกว่าให้พูดไปแบบนี้แล้วกันนะ ผมเชื่อว่าการพูดในข้อที่15ไม่ใช่คำโกหกหรือคำสมยอม แต่เป็นการเยาะเย้ยอ๋อชอบหมายความว่าอยากจะฟังเรื่องโกหกใช่ไหมอ่ะ ก็ทำไปสิอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าคนฉลาดอย่าง เยโฮชาฟัตเนี่ยบอกว่า เราได้ให้เจ้าปฏิญาณกี่ครั้งแล้วว่าเจ้าจะพูดกับเราแต่ความจริงในพระนามของพระยาเวห์ พอ เป็นแบบนี้ ก็ไม่เล่นแล้วล่ะครับก็มาพูดแบบจริงๆจังๆเลยไม่เยาะเย้ยเขาละนะครับในข้อที่17บอกว่าข้าพระบาทได้เห็นคนอิสราเอลทั้งหมดกระจัดกระจายอยู่บนภูเขาเหมือนแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยง และพระยาเวห์ตรัสว่าคนเหล่านี้ไม่มีนาย ให้พวกเขาต่างกลับไปบ้านของตนโดยสวัสดิภาพเถิด ก็หมายความว่ามีคายาบอกว่าไม่ควรจะไปรบไปแล้วแพ้แน่นอนดังนั้นควรให้ต่างฝ่ายต่าง แยกย้ายกันกลับเถอะไปโดยสวัสดิภาพ สวัสดิภาพก็หมายความว่าถ้าไม่ไปรบเนี่ยมันจะมีความปลอดภัย ดีกว่าไปงั้นนะครับ ทีนี้ข้อ18เนี่ย อิสราเอลเนี่ยนะครับหรือพระราชาอิสราเอลเนี่ยพอใจไหมเขาบอกไม่พอใจเลยนะครับ ก็เลยบอกกับเยโฮชาฟัตบอกว่านี่เราบอกท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าเขาจะไม่พยากรณ์เรื่องดีเกี่ยวกับเราเลย มีแต่เรื่องร้ายเท่านั้นแปลกไหมครับว่า เขาอยากจะฟังแต่เรื่องที่ดีๆมีข้อคิดตรงนี้ให้กับเรานะครับ ทั้งสองเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นผู้นำระดับประเทศชาติซะด้วยนะครับ ผู้นำที่ดีนั้น จะต้องฟังสิ่งที่ควรฟัง ไม่ใช่อยากฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากจะฟังเท่านั้น กษัตริย์อาหับแตกต่างกับกษัตริย์เยโฮชาฟัตอย่างไร กษัตริย์อาหับนั้นอยากจะฟังเป็นผู้นำที่อยากจะฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากฟัง อะไรที่ไม่ดีถึงจะเป็นความจริงก็ไม่อยากฟัง แต่เยโฮชาฟัตนั้นเป็นกษัตริย์ที่เป็นผู้นำที่ดี อันนี้เป็นคำตอบหนึ่งว่าทำไมกษัตริย์พระองค์นี้ถึง บริหารบ้านเมืองทำกิจการอะไรที่ดีนะครับให้มันเกิดขึ้นกับอิสราเอลฝ่ายใต้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่าพระองค์เลือกที่จะฟังสิ่งที่ควรจะฟัง เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับ มีคำแนะนำเยอะแยะแต่บางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยนะครับชอบเรื่องของการ ยกยอปอปั้นชอบอะไรคำสรรเสริญอะไรพวกนี้นะครับบางครั้งเนี่ยคนที่เขาฉลาดเขาอยากใช้ประโยชน์จากเราเขาหลอกเราด้วยคำยกยอปอปั้นสรรเสริญแล้วเราเองก็คล้อยตามเราคิดว่าเราเป็นอย่างที่เขาพูดสุดท้ายเราหลงไปทำผิดอย่างที่เขาต้องการเป็นเครื่องมือของเขาได้นะครับ ใช้สติปัญญาแบบเยโฮชาฟัตดีกว่าครับฉะนั้นข้อ19มีคายาเลยบอกว่าฉะนั้นขอพระองค์ทรงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ข้าพระบาทได้เห็นพระยาเวห์ประทับบนพระที่นั่งของพระองค์และบริวารทั้งหมดแห่งฟ้าสวรรค์อยู่ข้างๆพระองค์ซึ่งทางซ้ายทางขวา ของพระองค์พระยาเวห์ตรัสว่าใครจะชักนำอาหับให้ขึ้นไปและล้มลงที่ราโมทกิเลอาดบ้าง บ้างก็ทูลอย่างนั้นบ้างก็ทูลอย่างนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ มีคายานั้นได้พูดอย่างชัดเจนว่า อาหับจะต้องไปล้มลงคำว่าล้มลงก็มีความหมายว่าเสียชีวิตในสงคราม ที่ลาโมดกิเลอาด สิ่งที่อยากได้กลายเป็นนะฮะพื้นดิน แผ่นดินที่อยากได้ มันถูกเปลี่ยนเป็นหลุมฝังศพ สิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้นำสิ่งที่ดีกลับมาสู่ชีวิตของเราเลย เราอาจอยากจะได้สิ่งหนึ่งมันกลับกลายเป็นเครื่องมือทำลายชีวิตของเรา นี่เป็นอันตรายกับชีวิตของอาหับครับเป็นบทเรียนสำหรับเราป้องกันตัวเราไว้ด้วยนะครับ แล้ว ในข้อ 23 บอกว่าดูสิพระยาเวห์ทรงใส่วิญญาณมุสาในปากของผู้เผยพระวจนะทั้งหมดนี้ของฝ่าพระบาทพระยาเวห์ได้ตรัสเรื่องร้ายเกี่ยวกับฝ่าพระบาท มีคายายังเตือนสติว่าคนจำนวนมาก400คนที่พระองค์ทรงฟังเนี่ยที่ท่านอยากจะฟังเนี่ยโกหกทั้งสิ้นและมันมีเรื่องร้ายอยู่แต่เขาไม่พูดหมายความว่าคนเหล่านี้โกหกเพื่อนำท่านไปสู่ความหายนะ นะฮะ เซเดคียาเนี่ย ก็เลยร้อนใจเพราะคนนี้เป็นอยู่ฝ่ายผู้เผยพระวจนะโกหกใช่ไหมครับก็เลยโมโหมาครับเลยเดินมาตบแก้ม การพูดความจริงก็มีผลไม่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะครับว่า ความจริงที่เราพูดนั้นมันอาจจะไม่ส่งผลดีกับเราในเวลานั้น แต่จงพูดความจริงเถอะครับเพราะนั่นคือคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญ คนอ่อนแอเท่านั้นครับที่ใช้วิธีการโกหกเพื่อผลประโยชน์เยโฮอาชาฟัตนั้นได้รับรู้และก็พระองค์ก็ได้ทรงตระหนักนะครับ ถึงคำเตือนอันนี้ในข้อ 28 นั้นถ้าฝ่าพระบาทเสด็จกลับโดยสวัสดิภาพจริงพระยาเวห์จะไม่ได้ตรัสกับข้าพระบาทและท่านกล่าวว่าประชาชนทั้งสิ้นเอ๋ยจงฟังเถิด ดังนั้น ท่านกล้าจะยืนพูดความจริงกับเยโฮชาฟัตกล้าพูดความจริงกับประชาชนและหรือกองทัพนะครับแล้วบอกว่ากลับโดยสวัสดิภาพถ้าขืนไปแล้วท่านยังเชื่อว่าจะกลับมาสวัสดิภาพก็หมายความว่าตัวของท่านเองนั้น พระเจ้าไม่ได้พูดด้วยแล้วก็เรามาโกหกอยู่ตรงนี้ นี่เป็นความกล้าหาญที่กล้าท้าทาย ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าคนจริงมักจะกล้าหาญ คนจริงมักจะพูดความจริงแม้ว่ารู้ผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าคำหนึ่งในคนไทยของเราบอกว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายมันเป็นเรื่องที่คำพูดที่ สัจพจน์ที่มั่นคงมาตลอดครับ มันอาจจะทำให้เราย่ำแย่ในตอนแรกแต่ในที่สุดครับ ความจริงจะช่วยให้เรานั้นยืนหยัดและทำให้เราปรากฏว่าเราคือคนที่น่านับถือจริงๆขอให้ท่านเป็นคนที่น่านับถือต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความจริงและพระองค์รักคนจริงรักคนกล้า แม้ว่าโลกนี้จอมปลอม แต่เราจะรู้จักของปลอมได้ดีถ้าเราอยู่กับความจริงครับให้เราร่วมใจอธิษฐาน ด้วยกันนะครับ สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระคุณแห่งพระเป็นเจ้าพระองค์คือพระวิญญาณแห่งความจริงพระคำของพระองค์เป็นความจริง พระเจ้าแห่งองค์แท้จริงพระบิดานั้นโปรดอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ เมื่อพระองค์อยู่ในข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เป็นเกราะแห่งความจริงที่จะป้องกันเราเรื่องโกหกทั้งสิ้น พระองค์เจ้าข้าไม่มีอะไรที่น่าหนักใจในการดำเนินชีวิตปัจจุบันในวันนี้เท่ากับ คำถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม พระองค์เจ้าข้าแต่ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่กับของจริงอยู่ตลอดเวลา คือพระคำของพระองค์เราจะมองเห็นของปลอมได้อย่างชัดเจน เพียงแต่สัมผัสก็รู้ว่าไม่ใช่เหมือนมือของคนที่นับเงินที่ถูกต้องในธนาคาร เมื่อเขาจับธนบัตรที่แท้จริงอยู่ตลอดเวลา มือของเขาจะบอกได้ว่า มีอะไรจริงและปลอมที่มันแทรกเข้ามา เขาสามารถดึงออกด้วยการสัมผัส พระองค์เจ้าข้ามันอยู่ที่การฝึกหัดและชำนาญ ข้าพระองค์เชื่อว่าการเฝ้าพระองค์อ่านพระวจนะการใช้พระคำอย่างแท้จริงตลอดที่สะสมไว้ทุกๆวัน จะนำให้เรานั้น ได้อยู่กับความจริงของพระองค์ ขอพระเจ้าผู้ทรงพระเมตตา โปรดช่วยให้ใจของเราฝักใฝ่แบบนี้ด้วยเถิด ใกล้ชิดพระองค์สนิทกับพระองค์ รักพระคำของพระองค์ ใช้พระคำอย่างถูกต้อง กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาร่วมเฝ้าเดี่ยวศึกษาพระวจนะพระเจ้าฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของท่านติดตามเรานะครับจากทาง YouTube Facebook ก็ได้ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยท่านมีส่วนร่วมได้นะครับในการที่จะสนับสนุน CGN ไทยโดยการอธิษฐานเผื่อหรือถวายเข้ามาเป็นส่วนทรัพย์ของท่านนะเพื่อสนับสนุนให้เราได้สามารถทำรายการที่มีคุณภาพนั้นออกไปสู่สายตาของผู้คนอีกมากมายครับขอพระเจ้าอวยพรครับ